คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันอังคารที่ 14 มกราคม 2568 หวยบ่อนซ่อง มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เห็นอากัปกิริยาสีหน้าท่าทางมาดามแพทองโพย แถลงเรื่อง Entertainment Complex ที่ทำเนียบรัฐบาล ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 13 มกราคมวันนี้แล้ว ราวกับว่าเธอเป็นลูกสาวเจ้าของบ่อนคาสิโนตัวจริงเสียงจริงยังไงอย่างนั้น แพทองโพยแถลงโดยมีรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีเป็นพระอันดับหน้าเดิมๆ ประเภท ดีครับนาย สบายครับคุณหนู ยืนเป็นแผงประดับเหมือนวอลเปเปอร์ เช่นนายภูมิธรรมเวชยชัย นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายพิชัยชุณหวชิระ นายประเสริฐจันทรรวงทอง นายพิชัยนริพพันธ์ และนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นต้น โดยการพูดทับศัพท์ภาษาอังกฤษแบบไทยคำอังกฤษคำว่าเราต้อง realistic ต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริง ถ้อยแถลงที่มาดามโพยเห็นด้วยกับ Entertainment Complex ที่มีเรื่องบ่อนคาสิโน ซุกแบบซ่อนเร้นอยู่นี้ เธอว่าหากเกิดขึ้นเร็วก็ดี เพราะดูอย่างประเทศสิงคโปร์มี Entertainment Complex คาสิโนเพียงแค่ 10% นอกนั้นเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว 80-90% เมื่อทำให้การท่องเที่ยวเติบโต GDP สูงขึ้น เชื่อว่าจะเกิดผลดีต่อประเทศในอนาคต ถ้าสามารถผลักดันให้เร็วได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้น ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ส่งเสริมการลงทุนในประเทศ และแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายในปัจจุบัน ด้วยการนำธุรกิจคาสิโนและการพนันผิดกฎหมายให้เข้ามาอยู่ในระบบ รวมทั้งจะทำให้มีการจัดเก็บรายได้และภาษี ตลอดจนดึงเม็ดเงินนอกระบบของการพนันผิดกฎหมายจากคนไทย ที่เดินทางไปต่างประเทศ เพื่อเล่นการพนันให้มาใช้จ่ายภายในประเทศมากขึ้น ทั้งนี้กระทรวงการคลังยังวาดฝันด้วยตัวเลขสวยหรูจาก Entertainment Complex ว่าจะมีการลงทุนไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาท สร้างรายได้ 1.2 ถึง 2.4 แสนล้านบาทต่อปี ดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้น 5-10% กระตุ้นการใช้จ่ายในช่วงโลซีซั่นไม่ต่ำกว่า 13% เพิ่มรายได้ต่อหัวไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทต่อราย เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น 9,000 ถึง 15,000 ตำแหน่ง และสร้างรายได้ให้แก่รัฐไม่ต่ำกว่า 12,000 ถึง 40,000 ล้านบาท คือรายได้ที่เกิดจากการพนัน และรายได้จากการประกอบธุรกิจอื่นๆ เช่น ธุรกิจโรงแรม และธุรกิจสวนสนุก สำหรับขั้นตอนต่อจากนี้ มาดามแพทองโพยชี้แจงว่าไม่ได้มอบหมายให้กฤษฎีกายกร่างใหม่ และกฤษฎีกาแจ้งว่าไม่ได้ขวาง เพียงแต่ต้องการปรับเนื้อหา ปรับคำให้เข้ากับนโยบายที่ได้แถลงต่อรัฐสภาว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเมื่อมีความเห็นมาก็เข้าสภาได้เลย ไม่ต้องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกแล้ว ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ว่าหากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาปรับปรุงร่างกฎหมายเสร็จสิ้นต้องนำเสนอคณะรัฐมนตรีอีกครั้งเพราะมีข้อกฎหมายเกี่ยวข้องมากมายรวมทั้งมีหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องจึงต้องกลับมาที่คณะรัฐมนตรีอีกครั้งโดยเรื่องนี้ได้แจ้งให้นายกรัฐมนตรีรับทราบแล้ว ส่วนที่สังคมทั่วไปมีข้อกังขาว่า Entertainment Complex จะทำให้ภาพลักษณ์ของไทยเสื่อมลงไปหรือไม่ มาดามแพทองโพยกล่าวว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงโดยให้เหตุผลว่าเพราะปัจจุบันมีการพนันผิดกฎหมายอยู่เต็มไปหมดและเธอเชื่อว่าจะเป็นการแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลนอกกฎหมายเอาสิ่งที่อยู่นอกกฎหมายเข้ามาในกฎหมายและระบุชัดเจนครอบคลุมก็จะทำให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยแถมเงินที่ได้ก็เป็นภาษีของประเทศต้องมองโลกปัจจุบันอะไรที่ทำให้โปร่งใสได้จะเป็นสิ่งที่บวกให้กับประเทศมันเป็นเรื่องใหม่ในประเทศเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เป็นไรต้องสื่อสารต้องอธิบายบ่อยหน่อย ขณะที่นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นเจ้าภาพเรื่อง Entertainment Complex ได้ชี้แจงกับสื่อว่าเรื่องนี้ได้หารือกันอย่างละเอียดในคณะทำงานโดยเห็นถึงความจำเป็นและประโยชน์ซึ่งขุนคลังสายตรงของบ้านจันทร์ส่องหล้าผู้นี้ย้ำว่าเราเห็นชัดเจนเลยว่าเพื่อการแข่งขันกับประเทศอื่นๆที่เขาทำอยู่ว่าได้ผลเยอะกว่าจริงๆแล้วทั่วโลกพื้นที่ที่ใช้สำหรับเกมรูมหรือความสนุกสนานทั้งนั้นเป็นเพียงพื้นที่ส่วนน้อยและวันนี้ทั้งโลกรายได้ที่มาจาก Entertainment และเรื่องอื่นๆจะเยอะมาก อย่างไรก็ตาม ผู้สื่อข่าวยิงหมัดตรงถามขุนคลังผู้เป็นมือเป็นไม้ของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรว่า ทำไมไม่ออกกฎหมายคาสิโนโดยตรงแบบนี้เหมือนเอาการท่องเที่ยวมาบังหน้าซึ่งนายพิชัยได้ตอบแบบวิ่งวนตีกรรเชียงหนีโดยปฏิเสธว่าไม่ใช่คิดว่าหลายอย่างเป็นเรื่องของ Entertainment Complex ให้ลองตั้งข้อสังเกตดูว่าในห้างสรรพสินค้ามีใครเข้าไปซื้อสินค้าจริงๆบ้างทุกคนปรับตัวหมดแม้แต่ในห้างใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ออกแนวหลากหลายเป็น Entertainment ในตัวเองทั้งศูนย์อาหารการแสดงให้เด็กดูนอกเหนือจากการช้อปปิ้งเพียงแต่อันนี้เป็นขนาดใหญ่ สรุปก็คือรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลทับซ้อนและมีนายกรัฐมนตรีทับซ้อนโดยทักษิณคิดรัฐบาลแพทองโพยทำซึ่งแนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง Entertainment Complex นี้อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้พูดครั้งแรกในงาน Dinner Talk Vision for Thailand 2024 จัดโดย Nation Group เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2567 ก่อนที่รัฐบาลแพทองโพยจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา และเมื่อย้อนกลับไปดูก็จะพบว่าที่มาดามแพทองโพยและนายพิชัยชุณหวชิระพูดทั้งหมดนั้นคือถ้อยความและเหตุผลเดียวกับที่ทักษิณได้แสดงวิสัยทัศน์ไว้ในงานนี้ ยกมาให้ดูที่ทักษิณชินวัตรกล่าวไว้ดังนี้ ขออธิบายนิดนึงว่า Entertainment Complex ซึ่งมีในหลายประเทศ เช่นสิงคโปร์ ถือเป็นเรื่องที่ผมเคยคิดไว้แล้ว แต่ทำไม่ได้ เพราะมีคนค้าน แต่วันนี้ผมไม่ได้คิด เลยไม่มีใครค้าน เลยมีคนเชียร์มาก ภายใน Entertainment Complex มันจะประกอบด้วยหลายอย่าง เช่น สวนสนุกสำหรับเด็ก ฮอลล์จัดคอนเสิร์ต สนามกีฬา และอื่นๆ ส่วนพื้นที่ที่เป็นคาสิโนจริงๆ มีไม่ถึง 10% ของพื้นที่ Entertainment Complex ทั้งหมด นี่คือกติกาที่เขาใช้กัน เราก็จะใช้กติกาแบบนี้ ให้มีพื้นที่คาสิโนไม่เกิน 10% และอีก 3 ย่อหน้า จากการแสดงวิสัยทัศน์ของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่อาจจะเข้าข่ายครอบงำทั้งพรรคเพื่อไทย และรัฐบาลชุดนี้ที่มีมาดามแพทองโพยเป็นนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะการครอบงำรัฐบาล ซึ่งสามารถเทียบเคียงได้กับคำแถลงของมาดามแพทองโพย หลังการประชุมคณะรัฐมนตรี และคำสัมภาษณ์ของนายพิชัยชุณหวชิระ ผมอยากเห็นการเพิ่มศักยภาพและการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว วันนี้เราดีมากแล้ว แต่ยังมีช่องให้ดีมากกว่านี้อีก เพราะเราอยู่ใกล้จีนและอินเดีย สองประเทศนี้มีประชากรรวมกันเกิน1 ใน 3ของทั้งโลก ตลาดเรายังรับได้อีกมาก ไทยมีลักษณะคล้ายกับเม็กซิโก ฟิลิปปินส์ และโคลัมเบียในอดีต ที่มีเศรษฐกิจใต้ดินสูงมาก ปัจจุบันตัวเลขสูงเกิน 50% ของ GDP หากทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาอยู่บนดิน จะทำให้ GDP ของประเทศเพิ่มขึ้นอีก 50% ซึ่งจะส่งผลให้สัดส่วนหนี้ของประเทศลดลง ความสามารถในการใช้หนี้เพิ่มขึ้น นอกจากนั้นยังพบว่าเศรษฐกิจใต้ดินที่มีอยู่ 50% แยกเป็น2ส่วนสำคัญ คือยาเสพติดและการพนันออนไลน์ มีคนบอกว่าคนไทยขาดทุนให้กับออนไลน์ต่างประเทศปีละ 1.7 แสนล้านบาท ส่วนข้อมูลในประเทศ พบว่ามียอดเงินฝากเพื่อเล่นพนันออนไลน์ 3 ล้านล้านบาท มียอดเงินที่เล่นกันรวม 5 แสนล้านบาทต่อปี หากผลักดันไปสู่การเก็บภาษีได้ 30% เราอาจทำให้รัฐจะมีเงินประมาณ 90,000 ล้านบาท และนำเงินเหล่านี้ไปต่อยอดเรื่องการศึกษาให้กับคนไทย เพื่อให้คนไทยได้เก่งขึ้นได้พัฒนาขึ้น ผมว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ควรนำซ่องโสเภณีใต้ดินที่มีอยู่ในประเทศนี้จำนวนมาก ในรูปแบบต่างๆ มาทำให้ถูกกฎหมายพร้อมกันไปด้วยเลย จะได้ครบวงจร พอเข้าบ่อนคาสิโนเสร็จ นักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็สามารถหิ้วหญิงไทยที่มีอาชีพโสเภณีโดยถูกต้องตามกฎหมาย ไป entertain ต่อเหมือนใช้บริการเด็กเอ็นในปัจจุบัน ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอน ขนาดอาชีพนางแบบ ทักษิณชินวัตรยังหวังจะให้สาวไทยไปตีตลาดแข่งขันกับสาวแอฟริกา คนไทยจะได้มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแบบ realistic ภายใต้การนำของรัฐบาลเพื่อไทยที่มีมาดามแพทองโพยเป็นโต้โผ รุ่งเรืองปรีชากุล